ก็วันนี้นะคะ อยากแชร์ตรงนี้นิดนึงพอดีว่า upline ได้อ่านหนังสือเรื่อง สร้างความเปลี่ยนแปลง สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยนิสัยแค่ 1% เฮ้ยใครเคยอ่านเรื่องนี้แล้วบ้างคะยังนะยังไม่เคยนะคะก็คือจุดหนึ่งนะคะที่สำคัญที่สุดเลย พวกเรา เคยเห็นหนังสือเล่มที่บอกว่า แค่จัดที่นอนก็สามารถประสบความสำเร็จได้เคยได้ยินไหมคะ นะ อาจจะเคยเห็นเพราะอาจจะมีคนมาแชร์อยู่นะคะ คือในหนังสือเล่มนี้เหมือนกันค่ะแค่ เราสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คือเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์หรือการประสบความสำเร็จในงานหรืออาชีพของเราอ่ะเชื่อไหมคะว่าแค่เราอ่ะเปลี่ยนนิสัยแค่ 1% ก่อนเนี่ย มันจะเป็นตัวนำพาไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้นนะคะก็คือ เอาง่ายๆเลย มันโยงเข้ามาสู่ธุรกิจลดน้ำหนักเราเลยคุณเชื่อไหม ในนี้ก็ยังยกตัวอย่างเรื่องของการที่ มีผู้หญิงคนหนึ่ง อยากจะประสบความสำเร็จในงานตัวเองแต่มันก็เหมือนว่า อันนี้ก็ยังค้างคา เรื่องของการที่แบบชอบนอนตื่นสายก็ยังค้างคา เรื่องของหุ่นเรื่องของ การ ไม่รู้เรื่องการทำงานบางอย่างก็ยังค้างคาไปหมด แต่สิ่งหนึ่ง ที่นักจิตวิทยาอยากแนะนำนะคะก็คือเขาบอกว่าให้เราจัดการเรื่องง่ายๆ ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีวินัยเกิดขึ้นก่อนถ้าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะแนะนำว่าให้ลุกขึ้นตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยให้ออกกำลังกายฝึกการออกกำลังกายให้ได้ แล้วมันจะเป็นเหมือนกับวินัยที่จะเริ่มต้นทำให้เราอ่ะสมองของเราอ่ะสมองเราจะสร้างรอยหยักด้านหน้านะคะขึ้นมาว่าเราสามารถพิชิตความสำเร็จได้นั่นเองและถ้าใครที่ยังไม่ลุกขึ้นตื่นนอนตอนเช้ามายังไม่ค่อยเก็บที่นอนนะคุณก็ฝึกเก็บที่นอนนั่นคือคุณชนะแล้วมันสมองเรามันจะสร้างรอยหยักขึ้นมาที่จะบ่งบอกให้เราเห็นว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้ แค่ 1% นี่แหละค่ะและเช่นเดียวกันค่ะณวันนี้ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เราเองก็อยากจะมี หุ่นรูปร่างที่สวยงามแล้วอยากจะลดน้ำหนักแล้วเรารู้ว่าถ้าลดน้ำหนักได้เราจะรู้สึกแบบมีความสุขอะ แล้วแถมเราจะทำธุรกิจได้ด้วยอะก็อาจจะต้องเริ่มจัดการกับการมีระเบียบการกิน โดยการเข้าโปรแกรมเข้าคอร์สทำให้เราหุ่นกลับไปเป็นในหุ่นในฝันของเรา แล้วมันจะสร้างสมองเราอ่ะพอเราชนะแค่อาทิตย์แรกลดไป1 โลใช่ไหม สมองเรามันจะสร้างรอยหยักขึ้นมาที่มันบอกว่าเย้ชนะแล้วอ่ะ แล้วมันจะมีผลค่ะต่อการที่เราจะ ที่จะสร้างจิตใต้สำนึกเราให้เกิดความรู้สึกที่มั่นใจค่ะและทำให้เราประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น เรื่องของการลดน้ำหนักกลับกลายเป็นเรื่องที่ต่อยอดให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะและถ้าคุณเห็น คนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้แต่ละคนล้วนแต่เป็นคนที่มีวินัยในการ ดูแลสุขภาพ นะคะเพราะว่าอะไรคะถ้าไม่มีวินัยส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคอย่างอื่น <laughs> ที่ทำงานหนัก <laughs> นะคะเพราะฉะนั้น มาถูกทางค่ะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพแล้วมันพอเราแบบมีหุ่นที่ดีเรามีสุขภาพที่ดีอารมณ์เราก็ดีจิตใต้สำนึกเราก็ดีแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ ได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากอ่านโอ้โหเล่มนี้แบบอ่านแล้วแบบ ต้องอ่านแบบแกะรายละเอียดเลยอะเพราะว่าเขาพูดอะไรไว้ได้อย่างน่าสนใจมากนะคะถ้าใครสนใจนะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยนิสัยแค่ 1% ค่ะนะคะลองไปหาอ่านกันดูแล้วก็วันนี้นะคะ upline อยากจะฝากบอกว่าเอาจริงแล้วนะคะใน Amway เนี่ย มันไม่ได้ยากมากมาย แต่แนวทางที่เราแนะนำกันนั่นคือหลักการที่จะเป็น system ที่ ถ้าใครเข้าใจแล้วทำตามแล้วหลังจากนี้มันจะง่ายสำหรับคุณแล้วมันจะง่ายสำหรับการที่คุณจะถ่ายทอดคนต่อไป เพราะว่าถ้าธุรกิจเครือข่ายมันสามารถที่จะถ่ายทอดแบบเดียวกันได้ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบเดียวกันได้ค่ะแล้วมันจะไวในช่วงท้ายๆค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะลองตั้งใจเรียนรู้ค่ะเอาเข้าจริงนะคะมีแค่ไม่กี่ขั้นตอนค่ะ9ขั้นตอนเองค่ะสู่ความสำเร็จของเรานะคะซึ่งอาทิตย์ก่อนๆเราก็พูดมาแล้วไปหาฟังในไลฟ์ ของ Live and Record ของเรานะคะก็ติดตามหรือ upline ให้ทำอะไรลองเชื่อและทำตามดูแล้วคุณจะพบว่า แค่เราทำตัวง่ายๆเชื่อ upline แล้วก็ไหลไปตามระบบ system นะคะแล้วคุณก็สามารถจะทำธุรกิจ Amway ทำธุรกิจ Clean Food นี้ได้นะคะก็อยากให้เชื่อนะคะว่าโดยพื้นฐานแล้วมนุษย์ทุกคนต้องการสิ่งที่ดีนั่นคือเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี ธุรกิจที่ดีแล้วก็มีทีมที่ดี นะคะที่จะทำงานร่วมกันค่ะแล้วพบกันทุกวันจันทร์วันพฤหัสเป็นวันที่เรียนเรื่องสินค้านะคะลองเข้าไปฟังดูค่ะ ขอคืนเวลาให้กับพิธีกรค่ะสวัสดีค่ะ